มา อื้อหือเต็มที่แล้ว ดิงมาหาหมดเลย damage เราอะหนักอยู่นะฮะผม เดี๋ยวเอาบอส เดี๋ยวเอาบอส เดี๋ยวเอาบอสกันต่อ ฝั่งนู้นเขาก็ยืนดีครับผมเลยจบยากมากนะฮะ ถึงตัวจะลาย แต่ใจไม่ดำ เดี๋ยวขายของปุ๊บ ซื้อเกาะตายเกิดนะ พอเกิดปุ๊บซื้อของใหม่ชิ้นหนึ่ง คอมโบต่อไปเรา แบตเหลือกี่เปอร์ละ นิดเดียว เฮ้ย อลิสมายืนนิ่ง อ้าว สวย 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 ออกมาหนีได้ เป็นการดวลที่แบบ มันเหลือเกิน ต่างคนต่างจบไม่ได้ เฮ้ย หัวเขียวว่า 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 เต็มเต็ม บับ ตายไหม ตายไหม เรียบร้อยฮะ แบบนี้สบายเลย แบบนี้สบายเลย บับ มา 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 เอ้า เอ้า เพื่อนอยู่ไหน อื้อหือ ตายเกิดไม่ทันอีกแล้ว บวกกันแบบ มันสื่อสารกันไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครเข้ามาหาเขาเลย นิดเดียว นิดเดียว เออ เออ สวย สวย นั่นแหละ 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 เอ้ย จบเกมแล้วมั้ง จบเกมแล้วมั้ง โห น้อง เอส อาร์ มาฮะผม เลือดเหลือนิดเดียวเองนะฮะ คือมันยังแบบ ยังไม่มีจังหวะขายเลยอะ แล้วเราก็ คุยกับใครไม่ได้ เราไม่มีใครดูแลเขาเลย ชิ้นต่อไปที่เราต้องออกนะ น่าสนใจที่สุดตอนนี้ก็ อืม ชิ้นไหนดี อูรามาสะเหรอ ออกมาเพื่อเจาะเกาะใช่ไหม วิ่งไปก่อน เดี๋ยววิ่งไปก่อน เมื่อกี้อุตส่าห์ได้หัวเขียวนะครับ แต่ผมก็ตายก่อนไงประเด็น ยิงไปไหนวะเนี่ย yes ได้บอส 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 มา ต่อไปเราจะไม่มีการหนีแล้วนะฮะ สเต็ปเราจะไม่ใช้ เล็ง เล็งยากมาก อยู่แถวสิบเลยตอนนี้ ยิงบ้านรอครับ ยิงบ้านรอฮะ ยิงบ้านรอครับ ยิงบ้านรอครับ เดี๋ยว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 ลึกลึกลึกโอ้โห เอาแล้วไง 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 มา มา จบไปหนึ่ง จบไปหนึ่ง มา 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 หัวเขียวมันจะยิงแล้ว ถอยก่อน อือหือ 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 รอดอยู่ รอดอยู่ โอ้ แป๊บนึง แป๊บนึง ดูดเลือดก่อน ตับ แม่งวิ่งช้าชิบหาย มา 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 เรียบร้อย อืม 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 มา ใกล้ถึงจุดจบของเกม อืม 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 อลิส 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 อื้อหือ หลบได้ว่ะ อืม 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 อ๋อ อ๋อ เฟนิกซ์ เฟนิกซ์ อืม เอา เอา ช้าง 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 โดน โดน มึงโดน ไอ้เชี่ยเอ้ย ตายเกิดอยู่ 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 แป๊บนึงนะ เกิดละ เกิดละ ใจเย็น ขายทิ้ง โอ้ย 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 ปิงกูมา โอ้โห เชี่ยไม่ทัน เวน ตายจนได้นะ เออ ตายเหมือนกัน เจอ เจอสอนกู เจอสอนกู อ้าว ไอริกูก็ตาย โอ้ ตึง ตึง เออ โอลักตี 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 นั่นแหละ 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 นิดเดียว โอ้โห นิดเดียวเอง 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 นะ เราก็ถึงเวลางัดไม้เด็ดมาใช้นะฮะ เลิกโจมตีคลิปและป้อมครับผม แต่มันไม่ค่อยได้ใช้ไง มันเลยจะแบบฝืนๆธรรมชาติหน่อย อันนี้ออกมาแล้วบอกเลยว่าไม่ดีครับ เปลี่ยน นี่แหละ Medallion of Toy นะฮะ ป้องกันเวท พอแครี่ฝั่งนู้นนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ย วิ่งช้าเหลือเกิน กูยิงป้อมแตกได้นี่กูยิงไปแล้วเนี่ย เห็นไหม ส่งไปเรื่อย อื้อหือ มันจะวิ่งช้าไปไหนเนี่ย ลุย ลูกชาย ลุย บับ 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 อ้าวเชี่ย โทษที บอกไงดีวะ บับเต็มเต็ม ตายแน่นอน ตายแน่นอน นั่นไง มีคนแรดแล้วครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ตันอยู่ เอ้ย บายบายบาย นั่นแหละ นั่นแหละ จบแน่นอน yes ทำได้ โอ้ shit ทีมแห่งความใบ้นะครับผม คุยอยู่คนเดียวตั้งนานแบบไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ โอ้โห เกมนี้โอรักได้ เอ็ม วี พี ไป เกมนี้ฆ่าไม่ได้เลยครับผม แบบ โอ้ย เกตหัวเขียว มันอยู่ไกลฮะ ยิงทีนี่แบบ เข้ายากไง ทั้งช้างทั้งนู่นทั้งนี่ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ตึงหน่อย มันก็จะตึงหน่อยๆนะ สนุกมากครับผมแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ พุ่ม ดูรายละเอียดดิ ดูรายละเอียดก่อน เป็นยังไงบ้างแบบนี้ อือหือ รับทุกอย่างจริงๆ